รอ,อร่อยกนะระเทยอร่อยแล้วนะลนอยกระเทยเราไปจอร์ไปไปเซเลบร,ริตีออออ้ไปอ๋ออลอยกระชวยลอยกระทงลอยกระทงใค้บอกแล้วเออเออไปกับใครไปกับแคมิเี่พ่อเราไปพ่อเล่นไหมเขาเด็กนี่ค่ะมาลอยกระทงมาลอยกระทงลอยกระทงใช่ It's hard for me to say

Mm. Baba, there you go. You touch okay. my hands. Baba. Mom, dad, together? No, no, no. They are afraid. <laughs> you hold yeah. the tree, na? <laughs> Don't, Don't fall, don't fall in the water. You hold the tree.

ไปแล้วไปไกลแล้วอ๋อไปไกลดีกว่าอ่าวแบล็คล์กไปเลยอืมแบล็คลกไปเลยคิดลักรั้งนึงอยู่ไปดีๆใช่ไหมใช่เรียแล้วเห็นไหมสวยมากเลยอืมใช่อ้าวันนะ w e l l get far นะ